ยืนไม่ค่อยได้ไง นั่นแหละ
ทำไมยังยืนไม่ได้ล่ะ
ขามันอยู่นานขามันชา พอถึงกระดูกทับเส้นมานานแล้ว ผมยาวพอดีเลย
ยาวเนอะ
เลยขวบ ก็ว่า โอ้ หรือบอกจะโทรแต่วานนี่แหละบอก หรือบอกว่า โอ้ย ลืมไปโทร บังออนมาตัดผมให้ว่า ก็เลยให้บัตรไว้ ยายก็กดหาย ก็โทรศัพท์ยายก็ไม่เห็นสักทีเบอร์ คือบอกนี่เด้ บังออนไม่ มันลบหายไง คือบอกนี่เด้ว่าบัตรบังออนให้ไว้ ง่ายที่
ทีหลังก็เขียนเอาถ่านเขียนไว้นะ
ว่าต้องเขียนแต่ก็อยู่ก็
นี่
บัตรให้แล้วมาเนาะ อยู่ในกระเป๋านี่เลย ทั้งบัตรประชาชนทั้งอะไรไว้บัตร เวลามันก็ง่ายดีว่ะ
คนเฒ่าบ้านลาดก็นอนตาย นอนตายในกระท่อมนู่นน่ะ ทางฉันมานั่นน่ะ
เอ้า กระท่อมทั้งหมดนี้
เออ ป่าช้าจีนนั่นน่ะ
โอ้ ก็ป่าช้าจีน ถึงป่าช้าจีนยังกระท่อมที่ตาย ที่มาจากทางนู้นน่ะ
เออ เขาเขียนว่าป่าช้าจีน
ไม่รู้อยู่แต่ว่าไอ้ตรงทุ่งนา ไอ้บนโค้งทางโค้งนี่ กระท่อมตรงนั้นนี่
ประมาณนั้น
ไอ้ใช่คนเมื่อวานนี่ไหม ที่คนกับที่บ้านด่านนี่คนละคนนี่ ไอ้ที่ว่าตายก็กระท่อมนี่มันคนละคน มันคนเดียวกันนี่
อันนี้ก็ไม่รู้
ก็
เขาไปทำไมอยู่ตรงนั้น เขาถึงจะไปตายตรงนั้น
ไม่ใช่หรอก คือว่าไอ้ที่ว่าคนตายนี่เขาว่ามันอยู่บ้านโคกน้อย ไม่ใช่บ้านนู้นหรอก ที่มีงานยายพา มียายพาเนี่ย มันก็มานอนคลุกฝุ่นอยู่ตอนเช้า มันหนาวเนอะ ติดขี้ฝุ่นนอกลอกนอนหมู่เขาลูก เออ ปานนี้แหละ มันก็ยังนอนคลุกขี้ฝุ่นอยู่เลย มันยังหนาว ที่นี่ว่าตอนอีก 2 วันก็ว่าไปตายอยู่ ว่าไปนอนตายก็กระท่อม แต่ว่าไปจักมันคนเดียวกัน
ไปไอ้ตรงนั้น
ก็ว่าไปนอนอยู่ก็กระท่อมเจ้าของกระท่อมนะ ที่นี่ว่าไปผูกเปลนอน ไม่ได้นอนก็กระท่อมดอก กระท่อมก็อยู่ก็นั่นแหละ แต่ตายในเปลมัน คนเดียวกันมาอยู่ดิ คนเดียวไม่คนเดียวก็ช่างคิดเนาะ
จ้ะ
ตายแล้วก็โหสิกรรมให้กับไป
เออ นี่หนีบไม่อยู่นี่จะได้ผูกคอไว้ดิ
ผูกไว้เลย
เออ
พันคอเลย
เออ หนีบยังไงก็หนีบไม่อยู่ จะได้ผูกคอไว้ ไอ้วันนั้นก็ตัดให้ พ่อใหญ่นั่นน่ะ
พ่อใหญ่ มีหลายหลายคน
นั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะ
พ่อใหญ่แล้วอ่ะ มันมีหลายคนตรงนั้น เพราะว่ารวดเร็วทันใจ ตัดก็ตัดไว ตัดก็ตัดดีพร้อม โอ้ย ลูกค้าต้องห่วงดอกทำกันนี่
ไม่ต้องไปไหนมาไหน
ไม่ต้องไปไหนมาไหน ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลา
ไม่ต้องไปนั่งคอย
ไม่ต้องไปนั่งคอยเครียด โอ้ย นั่งดู แล้วที่แล้วนี่ยังก็ด่วนไปงานว่างั้น นึกอยู่ในใจ ทีนี้ไอ้คนตัดก็คลำอยู่นั่นนี่ คลำดูไป
เออ จะคลำทำไม
จะคลำทำไม คลำไปตัดไป โอ้ย โอ้ย ตายวันนี้ ไม่เคยพูดว่าก็ได้ว่า แต่ว่านึกอยู่ในใจ ที่แล้วไงนี่ทำอยู่นี่นี่
นางอ่อนมันไถตูดตูด
เฮ้ย มันกันนี่ไม่ต้องห่วง
จะมัวทำเล่นทำหัว
มัวทำอะไรเล่นทำหัว บางทีเขาก็ด่วน ไอ้คนมาด่วนเขาก็ชอบให้ตัดนานๆ เดี๋ยวเมื่อคนนั่งคลำอยู่เลยเนี่ย ไอ้เองเนี่ย โอ้ย ไวเท่าไหร่ นอน เอาให้มันสั่นๆ คันเด้อ
จ้า
ตาบอกเองไม่ต้องให้มันบอกหรอก
ไอ้ลานเป็นยังไงเบิ่ง
โอ้ย ไอ้ลานก็จังว่าไฟไหม้ก็ฉันก็อยู่บ้านนี่แหละ
หึ ไฟไหม้
ไฟไหม้แขนไปล้มใส่ไฟเมื่อวางงาน ก็เลยเมื่อวางงานศพที่ว่านี่ดู นี่นะ บ้านมีไอ้พาบ้านนี้ ก็เขาก่อ
ไฟไหม้แขน
ว่าไปล้มใส่ไฟ ว่าไฟไหม้ แขนหลายจนหลายอยู่ หลายวัน